ทีนี้เราก็มาดูการปรุงยาตามแบบแผนไทยของเราหรือแผนโบราณเนี่ย ในขณะนี้เราได้กำหนดนะครับวิธีการปรุงยาตามแผนโบราณหรือแผนไทยของเราเป็นยี่สิบแปดวิธี นะเป็นยี่สิบแปดวิธี นะอาจารย์ก็จะพูดเร็วๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลงลึกหลันในแต่ละอัน อันแรกก็คือยาที่สับเป็นชิ้นเป็นท่อน แล้วก็ใส่ลงในหม้อเติมน้ำแล้วก็รินเอาเอาไปนะเติมน้ำแล้วไปต้มนะครับแล้วก็กินรินกินแต่น้ำหรือเราเรียกอย่างว่ายาต้มนั่นเอง นะครับอันนี้เราคงจะคุ้นกัน อันที่สองเป็นยาดองนะครับยางดองแช่ด้วยน้ำท่าหรือน้ำสุรา แล้วรินกินแต่น้ำ อันนี้ก็ถือเป็นยาน้ำเหมือนกัน อันที่สามยากัดด้วยเหล้าหรือแอลกอฮอล์หยดลงน้ำกิน อาจารย์จะพูดไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดกันกันทีละส่วน อันที่สี่คือยาที่เผาให้เป็นด่าง เอาด่างนั้นแช่น้ำแล้วรินกินแต่น้ำ อันที่ห้าคือยากลั่นเอาน้ำเหงื่อเช่นกลั่นสุรา แล้วเอาน้ำเหงื่อมากินนั่นเอง ก็คือน้ำเหงื่อก็คือน้ำกลั่นนั่นแหละ อันที่หกคือยาหุงด้วยน้ำมัน นะแล้วเอาน้ำมันใส่ก้องเป่าบาดแผลและฐานฝี นะเดี๋ยวสมัยก่อนเราก็มีฝีกันเยอะนะก็เอาตัวยามาหุงด้วยน้ำมันก่อน แล้วก็เอายาตัวนั้นไปเป่าใส่ฝีใส่บาดแผลก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็น อันที่เจ็ดคือยาที่ผสมแล้วแล้วก็มาใช้บ้วนปาก นะเป็นยาบ้วนปาก นะ อันที่แปดคือยาที่ผสมแล้วแล้วต้มมาต้มอาบเช่นยา ยาที่เรา ยาอาบน้ำสมุนไพรอย่างคนหลังคลอดเนี่ย เราเอาตัวยามาต้มต้มต้มเสร็จแล้วก็มาผสมน้ำแล้วก็อาบนะครับ น้ำอุ่น หรือเอามาแช่ก็ได้อันที่เก้าคือผสมแล้วเอาน้ำมาแช่ นะมีเดี๋ยวนี้เช่นการแช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพร ยาผสมแล้วเอาน้ำชะ นะชะล้างแผลเช่นเอาเอาเปลือกแครเปลือกทับทิมเนี่ยมาละมาต้มเป็นน้ำลดฝาดแล้วก็ไปล้างแผลเพราะยาลดฝาดเนี่ยจะใช้สมานบาดแผล นะครับ อันที่สิบเอ็ดคือยาที่ผสมแล้วเอาน้ำสวน นะเอาน้ำแล้วก็สวนเข้าไปใน ในทวารเป็นตัวยาถ่ายอะไรนั่นเอง นะเป็นยาระบายเป็นยาสวนทวาร หรือยาตำเป็นผงแล้วบดละเอียดละลายน้ำกระสายยังยาต่างๆอันนี้เป็นยาผง นะ หรือยาที่มาเผาให้ไหม้แล้วบดเป็นผงละลายน้ำต่างๆกินอันนี้ก็เป็นยาเผา นะครับก็เป็นพวกเช่น เอ่อเปลือกหอยนี่ก็ต้องเผาก่อนถูกไหมครับ ยาผสมแล้วตำ เป็นผงกวนให้ละเอียดแล้วใส่ก้องเป่าทางจมูกและคอ ก็คือยานัดถูกไหมครับเป็นยานัด หรืออันที่สิบห้ายาที่ผสมมวลบุหรี่ นะครับเอาควันบุหรี่มาสูบเช่นยาพวกแก้ริดสีดวงจมูกไซนัสต่างๆนะหรือยาผสมแล้วทำเป็นยาทา นะครับเอาผสมผสมแล้วก็มาทา อ่า ต่อไปก็เป็นยาที่ผสมแล้วทำเป็นลูกประคบอันนี้ลูกประคบก็เป็นยาที่ประคบนั่นเอง หรือทำเป็นยาพอกอันที่สิบแปดนะครับ หรือยาที่ผสมแล้วบดให้ละเอียดแล้วก็ทำเป็นเม็ด ปั้นเป็นเม็ดเป็นแท่งเป็นลูกกลอนก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นยาเม็ดหรือยาลูกกลอน อันที่ยี่สิบก็คือยาที่ปั้นเป็นแท่งเป็นแผ่น อาจจะไว้ใช้เหน็บก็ได้เรียกยาเหน็บ นะครับหรืออันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือยาที่ทำผสมปรุงแล้วแล้วตอกอัดเม็ดอันนี้เป็นวิธีใหม่ คำว่าตอกอัดเม็ดนี่ก็คือใช้เทคนิคทางแผนปัจจุบันเข้ามานะครับ หรือยาผสมแล้วก็บดเป็นผงปั้นเป็นเม็ดแล้วก็เคลือบนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นว่ายาลูกกลอนบางชนิดนี่จะเคลือบมันเลยนะฮะ ใช้เคลือบหรือยาลูกอมเห็นไหม นะยาอมต่างๆ เนี่ยก็จะเคลือบ หรือยาผสมแล้วทำเป็นแคปซูลก็คือที่เราบดแล้วแล้วก็ทำมาแคปซูลเยอะแยะเดี๋ยวนี้ หรือยาผสมและอันที่ยี่สิบสี่ก็คือยาที่ห่อผ้าบรรจุใส่กลักแล้วไว้ใช้ดม เช่นยายาดมส้มมือนะครับ หรืออันยี่สิบห้าก็คือยาผสมแล้วใส่กล้องติดไฟใช้ควันเป่าบาดแผลและฐานฝี อันนี้ก็ยาเป่านั่นเอง นะครับ หรือยาผสมแล้วเผาไฟแล้วโรยบน ถ่านใช้ควันลมอันนี้ก็เราเรียกว่ายาเช่นยานั่งถ่าน นะครับ ยี่สิบแปดนี้ก็เป็นยาที่เราต้มแล้วเอาไอลมหรืออบ นะครับก็เป็นยาอบนั่นเองที่เราเข้าอบสมุนไพร หรืออันยี่สิบแปดก็คือยาที่ผสมแล้วแล้วกวนเป็นขี้ผึ้งปิดบาดแผล นะเช่นขี้ผึ้งต่างๆนะก็มีอันนี้ก็เป็นยาประมาณ ยี่สิบแปด วิธีหลักๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูแต่ละวิธีกัน อันนี้อาจารย์ก็มีภาพเป็นพิมพ์อัดเม็ดนะครับที่เราทำเป็นเม็ด นะเป็นพิมพ์มือนะเขาเรียกพิมพ์มือทองเหลือง นะระวังเรื่องเครื่องมือด้วยนะครับบางทีไปเจอข้อสอบ อาจจะถามว่านี่เครื่องมืออะไรทำอย่างไร นะเป็นเครื่องมือที่ใช้ส่วนใหญ่ก็ทำด้วยทองเหลืองนะฮะแล้วก็จะอาจจะมีไซส์ขนาดต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวบีบเข้าไปอัดยาเข้าไปแล้วก็บีบออกมาให้มันเป็นเป็นแท่งๆนะฮะ สมัยก่อนก็ใช้แทนการปั้นมือนะครับ อันนี้ก็เดิมแล้วจริงๆแล้วการปรุงยาแผนโบราณจะมีเยียบ สมัยก่อนนี้จะมียี่สิบสาม ยี่สิบสี่วิธีเอง นะแต่ได้มีประกาศเพิ่มเข้าไปเช่นยา ลูกกร เคลือบอย่างเงี้ยนะครับ ยาทำเม็ดแคปซูลยาตอกอัดเม็ด นะพวกนี้เป็นยาที่ใช้เทคนิคแผนปัจจุบันเข้ามาเสริมหรือยาเคลือบ นะครับก็เลยกลายเป็นยี่สิบแปดวิธี อ่าอันนี้ก็เขาก็ผสมยานี่ก็เป็นภาพแล้วก็ใช้พิมพ์มือกดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วก็บีบออกมามันจะอัดเป็นแท่งๆนะเป็นแท่งๆไว้แล้วเราก็ไปตากให้แห้ง นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง ทีนี้เรามาดูตัวยาทีละอย่างนะครับยาต้มนี่เราคงจะคุ้น นะยาต้มก็เป็นยาที่เราสับตัวยานะส่วนใหญ่เราต้องสับตัวยาให้เป็นชิ้นเป็นท่อนเล็กๆนะครับ นะแล้วก็หั่นหรือหั่นก็ได้หรือสับยา แล้วก็เอามาใส่ภาชนะสมัยก่อนเราก็ใช้หม้อดินถูกไหมฮะ หม้อดินล้างตัวยาให้สะอาดแล้วก็ใส่หม้อดิน แล้วก็ต้มกินอันนี้เราเรียกยาต้ม ยาต้มนี้ก็ถือว่าเป็นยาที่นิยม ใช้มากที่สุด นะเพราะการต้มนี่ก็เป็นการสกัดเอาสารหรือตัวยาสำคัญออกมานะนั้นยาต้มนี่เราก็สามารถใช้ทั้งยาแห้งและยาสด นะสามารถต้มได้ แต่สำคัญก็คือตัวยานั้นจะต้องละลายได้ดีในน้ำ นะสมุนไพรส่วนใหญ่ก็ละลายได้ดีในน้ำนะแต่ก็ต้องมาทำความสะอาด นะสับเป็นท่อนที่ขนาดพอเหมาะด้วย นะเวลาที่ต้มก็สามารถก็สามารถตัวยาหรือน้ำก็สามารถไปละลายเอาเอายาออกเอาตัวยาออกมาได้ง่ายถ้าชิ้นใหญ่ก็ละลายได้ยากใช่ไหมไปสลายเอาสกัดตัวยาออกได้ยาก งั้นเวลาต้มก็ควรจะสับเป็นชิ้นยาให้เล็กๆนะครับ เขาบอกว่าควรใช้หม้อดินใหม่หรือภาชนะเคลือบผิวที่ไม่ให้สารพิษถูกความร้อน นั้นเดี๋ยวนี้การต้มยาเนี่ยก็ควรเลือกภาชนะที่ต้มด้วย ไม่ควรเลือกอลูมิเนียมนะฮะเพราะนี้เพราะมันจะ หม้ออลูมิเนียมต่างๆเนี่ยมันจะสลายตัวมันทำปฏิกิริยากับตัวยาบางตัว นะครับทำให้เกิดสารพิษได้เหมือนกัน นะครับควรใช้หม้อเคลือบ อันนี้เป็นยาต้มเป็นหม้อเคลือบ เป็นหม้อเซรามิกอะไรพวกนี้ หรือหม้อดินไปเลยนะครับ หรือหม้อสแตนเลส ถ้าใช้แก๊สก็ควรใช้หม้อ หม้อสแตนเลสหรือหม้อเคลือบ แต่ถ้าเป็นหม้อดินก็ควรใช้ ก็ใช้เตาถ่านได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบยาต้ม เวลาต้มยาเนี่ยสมัยโบราณเราก็มีตัว เวลามีพิธีกรรมต่างๆด้วยมีการเสกยาลงหม้อ มีพิธีกรรมมีเฉลวนะครับที่ปักไว้เพื่อเป็นการแสดงถึง คือตัวเฉลียวเนี่ยก็ก็เป็นตัวแสดงถึงความว่าเราให้เกียรติ นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวยานั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับหรือเป็นการเสกคาถาอาจจะทำเป็นดาวห้าแฉก นะครับอาจจะหมายถึงพระเจ้าห้าพระองค์คือเป็นการเป็นความเชื่อว่าจะทำให้ฤทธิ์ยาตัวนั้น นะตรงกับโรคหรือทำให้มี มีสรรพคุณในทางการรักษา นะฮะ ในทางความเชื่อได้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้เน้นตรงนี้สมัยก่อนมีเรื่องนี้จริงๆ ก่อนจะต้มเนี่ยก็ต้องมีการเสกยาลงหม้อก่อนจะกินก็ต้องมีมีคาถาเสกยา นะครับ ใครเคยกินยาต้มมั่ง <laughs> ฮะ ฮัลโหล ยังอยู่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหลว่าไงครับ